โรงเรียนอาริยาศึกษา รู้คุณค่าเยาวชนคนรุ่นใหม่
โรงเรียนอารียาศึกษา สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพัทลุง สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมู่ สอง ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีนางกัลยาขาวดี เป็นผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน ทำความรู้จักกับโรงเรียนอารียาศึกษา
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโรงเรียนอารียาศึกษากันนะคะ โรงเรียนของเรามีแหล่งเรียนรู้มากมายที่ให้นักเรียนได้มาศึกษาและหาความรู้กันค่ะ
โรงเรียนอารียาศึกษานะคะ จะตั้งชื่ออาคารต่างๆ ตามชื่อดอกไม้ในโรงเรียนค่ะ อาคารนี้นะคะ จะมีดอกเฟื่องฟ้าอยู่ด้านหน้าอาคาร เลยตั้งชื่อว่าอาคารเฟื่องฟ้าค่ะ ประกอบไปด้วย ห้องสมุด ห้องประชุมเฟื่องฟ้า และห้องคอมพิวเตอร์ค่ะ อาคารนี้มีดอกลีลาวดีอยู่หน้าอาคาร เราเลยตั้งชื่ออาคารนี้ว่าอาคารลีลาวดี อาคารนี้ประกอบด้วย ห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงห้องเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ส่วนนี้นะคะ มีดอกชวนชมสีชมพูอยู่หน้าอาคารเลยค่ะ เราเลยได้ตั้งชื่อว่าอาคารชวนชมค่ะ
อาคารนี้มีดอกแก้วอยู่ข้างหน้าเราจึงเรียกว่าอาคารดอกแก้ว ประกอบด้วยห้องเรียนของน้องๆอนุบาล ห้องโครงการงานสวนพฤกษศาสตร์ ห้องพยาบาล และห้องวิชาการค่ะ
โรงเรียนของเรามีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้าง
นี่คืออาริยาซู มีพืชแล้วก็สัตว์ต่างๆ มากมาย หลายชนิดให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้และได้สัมผัสจริง อันนี้คือคอกม้าเป็นม้าตัวผู้สองตัว ชื่อคัชชั แล้วก็มาจา
นี่คือกรงของนกยูงค่ะ นกยูงของเรามีสี่ตัว เป็นพันธุ์ไทยทั้งหมดค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ของพี่ๆน้องๆค่ะ สามารถให้พี่ๆน้องๆมาเรียนรู้ที่นี่ได้ และได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกยูงค่ะ
นี่นะคะ คือ ห่าน ไก่ต๊อก และคอกเป็ดค่ะ อาหารเศษอาหารที่เหลือนะคะ เราก็จะเอามาให้ห่าน เป็ด และไก่ต๊อกค่ะ
การเลี้ยงปลาบ่อนิลนั้น จะมี อนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกมาให้อาหารปลา และปลาที่เราเลี้ยงนั้นสามารถนำมาทำอาหารกลางวัน ให้น้องๆและพี่ๆได้รับประทานกันค่ะ
จากนี้นะคะก็ยังมีอาริยาปาร์ค และยังมีต้นไม้หลากหลายชนิด เช่น พืชดอก พืชผล และผักสวนครัวที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ
ที่นี่คืออาริยาสวิมมิ่งพูลที่นี่เปิดให้คนนอกและพี่ๆน้องๆในโรงเรียนของเรามาใช้ ที่นี่จะทำให้พี่ๆน้องๆทุกคนว่ายน้ำเป็นได้ทักษะในการว่ายน้ำซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเราคือว่ายน้ำเป็นเกิดมารยาทสามารถสื่อสารค่ะ
ด้านการบริหารจัดการการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภรัตน์ ภูลเกิด เป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการระดับประถมศึกษา การจัดการเรียนรู้ในระดับประถมศึกษาของโรงเรียนอารียาศึกษา เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรมที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระวิชา นอกจากนั้นยังให้นักเรียนสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย และยังฝึกความเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้โรงเรียนยังสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการในด้านต่างๆ ตามความเหมาะสมของผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณค่ะ
การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับครูอิง วิภาวีขาโปงนะคะคุณครูจะพาไปรู้จักกับ เด็กประถมวัยกันนะคะ ว่าในแต่ละวันเด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้าง โดยกิจกรรมที่หนึ่งนะคะจะเป็นกิจกรรม เคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ โดยเด็กๆของเราจะมีการพัฒนาทางด้านร่างกาย สอง จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ และเป็นกิจกรรมที่บูรณาการผ่านการเล่นและ วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกันให้เด็กเกิดกระบวนการคิด การวิเคราะห์ หรือการแก้ปัญหาต่างๆค่ะ และต่อมากิจกรรมที่สามนะคะ จะเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ สี่นะคะ จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้ง ต่อมาเป็นกิจกรรมที่ห้าค่ะ จะเป็นกิจกรรมเล่นตามมุมนะคะ โดยให้เด็กเปิดโอกาสให้เด็กได้อิสระในการเลือกเล่นค่ะ และอันสุดท้ายกิจกรรมที่หก กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดของเด็กๆในการพัฒนาความคิดรวบยอด การแก้ปัญหาต่างๆ โดยผ่านการเล่นเกมการศึกษา เช่น เกมโดมิโน เกมตัดต่อภาพ เกมจับคู่ภาพ เกมและเกมอื่นๆอีกมากมายค่ะ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้แบบ Active Learning ให้เด็กเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติลงมือด้วยตนเองนะคะ โดยมีครูเป็นโค้ชหรือว่าเป็นผู้ช่วยในการอำนวยสิ่งความสะดวกให้กับเด็กๆค่ะ
นอกจากนี้ โรงเรียนยังสนับสนุนให้ได้เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการด้านต่างๆ ตามความสนใจของนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ
มาตรการด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา
ในส่วนของความปลอดภัยด้านอาหารและโภชนาการ โรงเรียนได้มีการจัดให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และมีการจัดทำข้อมูลการแพ้อาหารของนักเรียนติดไว้ที่โรงอาหาร เพื่อให้คุณครูทุกท่านรับทราบโดยทั่วกัน นอกจากเอาใจใส่นักเรียนแล้ว โรงเรียนยังเอาใจใส่ผู้ปกครอง ด้วยการอัปเดตชีวิตของลูกๆในแต่ละวัน ให้กับผู้ปกครองได้ทราบ ทั้งในเพจ เฟซบุ๊ก และการลงเว็บไซต์ของโรงเรียน ทุกท่านสามารถติดตามโรงเรียนได้ผ่านเว็บไซต์ อารียาศึกษา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก โรงเรียนอารียาศึกษา จังหวัดพัทลุง ทุกท่านสามารถเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ